สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มาทุกคนลาบเทาอีแล้วมื้อนี้กะ
ก็คือคันยำนี่ก็คือเป็นเมนูประจำ
ฤดูของเทายามนี้นะ
ฤดูเท่า นี่ทุกคนนี่หอย อันเขาต้มแล้วนะทุกคนย่างแต่มาจิ้มนะเป็นเท่านะทุกคน เขาเฮอ
ของมาก ของมากของสเปียง
เขาเฮอเฮาบ่ได้ซื้ออ่ะเอาไปล้างเลย
เขามาแต่หน้าเขาเฮอทุกคนถ้าก้อนนี้เขาเอาเฮอเขามื้อนี้เขาเอามาเฮอ
นี่ทุกคน มีเท่าแน่
พอดีเลยทุกคน
มีโท่
พอดีเลยเขาได้เท่ามากก็เราก็ชิลาบเท่าแล้วกะชาบิวเอาเท่า
เอาโถ
เอาโทเวอร์
เอาเสือกระจางบน
เขาได้เท่าแล้วก็พอดีสบิวเอา โทมาเยียวเอาเท่าอีกแล้ว
โทหายเด้อทุกคนอันเนี้ย
พอดีมาลาบเสื้อเท่าเลยทุกคน
คันอยู่ในเมืองนะเขาส่วนหลายจะเป็นโทฟักยาวแต่ว่ายามนี้ก็สิมีโทไหนะทุกคน
โทธรรมชาติแถวบ้านเท่าทุกคน
โทปี แบบประจำปีเนาะปีนี้ก็คือมีโททุกคน
ต้มกินเพิ่มมันได้เนาะ ต้มเพิ่มมันกินกระแซบทุกคน
ต้มที่น้ำแกง มา
ไปล้างเท้าข้อสีจิ้มหอยนะทุกคน
ล้างเท้าก่อน
ไปโทษช่วยล้างเท้าปะ ดูหอยก่อนค่ะ เพื่อจะเป็นล้างเท้าเขาจิ้มหอยช่วยล้างเท้านะ
เท่าเขาคือทุกคนเขาไม่ได้ไปเอาเพราะในมื้ออื่นจะไปเอาแต่ว่าถ้าได้กินมื้อนี้แล้วก็มื้ออื่นก็ไม่ได้ไปเอานะทุกคนเพราะว่าการกินทุกก็ได้มันก็ มีมักทั้งหมดแล้วคนเฮาก็ <laughs> กินคู่มื้อก็ได้ก็ นี่นะทุกคนเพราะจะไปเอามื้ออื่นเพราะว่า ตั้งแต่เกี่ยวข้าวพุ่นตั้งแต่เกี่ยวข้าวอันมื้อที่แล้วพุ่นเฮาเอ็ดลับเท่ากัน นี่คือ4-5 มื้อแล้วทุกคน
นี่ทุกคน หอยนะมะแห้งทุกคน ไข่มันเนี่ยงามผม
ไม่แล้วเฮาหากันกินลาบเท่ากันนี่5 มื้อนี่แหละ
5 มื้อแล้วบ่
มื้อเกี่ยวข้าวแล้วถ้าอิดแล้วกับมื้ออื่นห้าหนเลยจ้ะ
สองแล้วก็สามกระปั้น
แล้วก็สี่คือ ว่านี่5 มื้อนี่
เขาปั้นมื้อวันเขาปั้น วันพุธ วันข้านเขาปั้นข้าว
วันขาดนี่วันศุกร์
เขากินวันอาทิตย์เขากินนะ วันอาทิตย์แล้ว ที่ออกมาสัก
แล้วเราว่า5
ทิศ
มื้อจะผิดอีกละ อ่ะพักเลยดีกว่า
วันนี้วันศุกร์
มื้อเกี่ยวข้าวแล้วเธออีกแล้วนะ
6 มื้อแล้ว
ตอนแรกก็ไม่ได้เอ็ดไปเลยแล้วก็มื้ออื่นห้าก็หุ่น
6 มื้อนี้
6 มื้อว่ะ
นี่ทุกคนหอยนะตัวใหญ่ๆเลย
ข้าวก็งามอยู่ทุกคนแต่ว่าขี้เยอะกว่าของเฮาไปเอาอันมื้อนั้นหน่อยนึง
แอนเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนแล้วว่าอันมื้ออื่นเราไปเอาเท่า วัดฟรีมากค่ะเขาเอามาเฮ้อทุกคน
เพราะ
พอดีเลยเขาก็มีหอยแล้วก็ลาบเจอหอยเลย
ทรงนี้นะเป็นฤดูเท่าอลี แต่ย่างแล้วหน้าก็มีแต่มันไม่ได้มีหลายคือยาม คนก็เลยว่าตามหน้าที่มันเคยออกนะคนมันก็เลยออกตลอดเนาะ อันนี้ก็
น้องเราที่มันเคยออกนะเนาะ
อันนี้ก็หน้าเขาเคยออกทุกปีทุกคน คันยามนี้มันลายเนี่ยเขาก็มาฝากผู้นั้นผู้นี้ทุกคนเอาเขาเอามาฮื้อแต่ว่ายามดำๆหน้าเนาะมันน้อยเป็นน้อยแล้วเขาก็ พอจะได้กินทุกคนแต่อันเนี้ยเขาเอามาฮื้อ
แบ่งเพื่อได้เพื่อเดียวกินมาทุกคน
คือนี่เด้อ
คืออันเขาสวิวนี่ก็เขาได้เพื่อเขาก็แบ่งมือซุมก้อยตลอดทุกคน ซุมก้อยก็ได้เพื่อก็แบ่งให้เขาแบบ ได้คือปันเดี๋ยวกินแบ่งปันเดี๋ยวกินนะทุกคน
แซ่
อืม
ลาบเส้นนี่ทุกคน นี่โคตรละน้ำกะ มีไปเลยเลย น้ำกะแต่ก็จะมีปลา มีกบ มีเขียดต้มนะ
มีแต่ว่าสิคือบ่
กับปลาแดะ คือน้ำปลาแดะให้มัน ดำรำ
อืม <laughs> ไม่จิ้มหอยนะทุกคนแบบมากๆเลย
แล้วก็มันบีฮัด
ว่าหอยเนี่ยแสนหนึ่งคืนนะทุกคนได้แม่ได้แต่ว่านนี่หอย นี่เขามาเฮยอีแม่บ่ อืม อีแม่ก็แซ่น้ำไว้ แต่ว่าหอยมีหลายซ้ำตัวนะอันนี้นะ ซ้ำนี้นะ
เป็นหน่วยใหญ่ นี่ซื้อไปเลยก็ได้กินเลย เพื่อนนั้นก็หากกับพักจ้าทุกคนแต่ไม่ได้เอามาน้ำเดียวเท่า คนละน้อง
น้องเขาเอาเมื่อนั้นเนาะ
เขาเอามาเฮ้ยนะ
บ่อันเขาสวิวมัน
เออเขาเอามาเฮ้ยคือเดียว
อืม
เฮ้ยก็ไม่เฮ้ยกำลังเฮา
แม่นแถวออมแอลมีแต่ผู้รักเท่าทั้งหมดทุกคนมื้อนี้นะ
อืม
เสื้อรถ
ออกแมวคือเฮือนเฮา
เขามาเฮือหลายคนแต่เนาะ ออมแอมออมเฮินหอยนะลาบเท่าผู้คน
ออกลาย ออกลายแห้ง
เออนั่นก็พักปอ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 กอยู่ น่าจะลาบเท่า
ฤดูเท่ายามเกี่ยวข้าวนี่เนาะ
อืม
ยามหน้าก็มีแต่ปีนี้แหละ ที่เป็นเพิ่นเนาะยามนี้มันแดดเนาะแล้วก็น้ำขัง เท่าก็เลยเอา
ถ้าอยู่เนาะเอาเท่ากันบ่เนาะเอานั่นเนาะ
อืม หมุนเอามือสาวเอา
อืม เดี๋ยวเอาไม้จี้ลงแบบน้ำลึกๆนะทุกคนเพียนเพื่อเอามือแบบคว้าลงอย่างเงี้ยทุกคนเอาขึ้นมาเนี่ยก็แบบ
ย้างผ้ามันก็ขึ้นนะ
เข่าแบบโอ้ยเขียวๆเต็มๆอยู่
ย้างผ้าก็ขึ้นตับก้นละ
แต่สะออนนะทุกคนสเปกนะกับอีเมกับบอลนะทุกคนเอาเท่าแล้วก็แบบโทษมากกับพี่มา
เดี๋ยวมันหมุน
ไปพอแล้วพอแล้วมือไปมือไป ก็ไม่ยอมขึ้นทุกคน
ไปเอาอันอื่นนะ
เอาจนเต็มถุง
คิวหาซ่อนหากัดกว่าสิได้ตันหนึงเนาะ
อืม มาแล้วก็แบ่งให้เขาแน่ไหมเนาะ พอดีมาพอทิ้งให้แล้วก็แบ่งให้เขาเนี่ย
แล้วก็มาเข้าตู้เย็นทุกคน กินข้าวแรงอีกเข้าตู้เย็นไว้แล้วก็ได้กินลายมือ
อ่อนเท่าหอยแหละ ไปจิ้มจิ้มจิ้มมาเลยก็ได้ไข่มาเอานำ
ยังไง ยามนี้ยามไข่
ได้ขี้ได้ไข่
มันเดือน5เดือน6ฝนตกแล้วก็
เอามันกระโต
มันก็ปล่อยไข่บัดนี้มันก็จ้อยบัดนี้มันก็แบบ
มีลูก
ปีมะนะว่าแล้วก็เฮาก็แบบบิกิน
มันก็มีลูกน้อยมันแล้วลูกน้อยก็เยอะว่าพอดีเดือน11เลยเดือน 11แล้วก็
เดือน 9เดือน9เดือน10เดือน11แล้วก็ได้กิน ได้ลูกมัน
ก็เดิมเพราะว่ามันแบบลูกมันเยอะๆเลยเนาะ ยมแล้วก็อดอดอด เก็บเก็บ
แบบรู้สึกว่าเริ่มหนาวแล้วทุกคน ปีนี้นะคันนบลมพัดหนาวมาเลยแล้วก็ถือน้ำเย็นๆนะข้อยคิดเห็นเท่าตอนไปซ่อนนิ้ว เอาลีนี่
ตัวซอดเนียปีนั้นนะทุกคนปีแล้วนี่เนาะ
ปีกายนี่
เอาซอดเนียทุกคนแต่ก็คักเลยเนาะทุกคนซอดเนียวนะ
น้ำเย็น แต่ปี
แต่ปีกลายอะไร ปีกลายแล้วก็เย็นมันหนาวมันเย็น
ถือน้ำเย็นนะคือเห็นรถ
เอ้เธอสเปกลืมมีลงเลยทุกคนลมพัดมาเลยแล้วคือเห็นซอดเนียวตลอด
บ่ขันน้ำถือน้ำเย็นๆนั่นคือเห็นประสบการณ์ตอนนั้นเลย เราก็ไม่เคยไปจักเทื่อเนาะมันก็ไปปีกายนี่แล้วก็ได้พร้อมทุกคนได้พ่อเก่ง
จะไปอีกเดียวคักอยู่
ไปสองเทื่อพู้นเนาะปีกายนี่สองสามเทื่อ ยามหนาว
ได้บัตรละถูกชุดบัตรละ10เนาะเปง บัตรละ1บัตรละ2ทุกคนได้กะบัตรละ3บัตรละ4บัตรละ5แต่ก็คักเนาะ
ติดตามมึงรู้ทุกคน
บางที่ปีนี้จะได้ไปซ่อนแนวอีก
สำลักน้ำลาย
ว่าหลายคน บางที่ปีนี้เขาจะได้ไปซ่อนแนวอีกทุกคนแต่บางที่ แค่บางทีนะ
แล้วก็เดือน3เดือน4ก็เป็นแย่แมงตะโอดทุกคน
โอ้เยอะเลยทุกคนเยอะไป คักทุกคนกินกระแซบแม่นตะอนแล้วก็ม้วนพอง
หรือว่าถ้าสำหรับเฮานี่บ่มีแซ่บ
เนาะ เขาเอาไว้ ว่าแต่ว่าเนาะบ่มีนะผู้มักกะ
เฮาเอาสั้นๆไปก็บีมัก
มันทุกคนแบบมันเต็มท้องเลยเนาะเป็นแบบเต็มแบบมันไม่ได้มีแต่อัน เปลือกหุ้มมันนะมีซีนมีหนังมีมันแบบโอ้ยแซ่บ
เป็นกระโตเต็มอนุยเลยนะว่าแล้ว
แบบ คักแต่เวลาที่เขาเอาหวายลงไปเนี่ยทุกคนแล้วก็ดึงขึ้นมาลุ้นว่ามันสิขึ้นมาบ่แล้วก็มันขึ้นมาจับอยู่หวายนะเนาะทุกคนน้ำหวายนะแบบ
รู้สึกว่าเอ็ดเป็นแล้วปีนี้
คัก
เนาะบัดนี้นะ สิไปอีกก่อน
จะเอาหลายๆเอาสัก100ตัวนี่เนาะ ไปแต่เช้าเลย
คำ
ไปแต่เช้า วัน3-4 โมงแล้วก็มา
มันแซ่บเนาะมันไม่ได้มีพี่หรือแบบ มีซีนมีหนังทั้งหมดเลยนะ ไม่ได้มีรสชาติขี้เลยไม่ได้ใส่ขี้พี่หรือคือตัวอื่น
หมดแล้วทุกคน นี่หอยครับทุกคน วันนี้พอได้หอยหน่อยได้เอ็นโถได้หอยหน่อย
ล้างเลยอ่ะ
มา นี่ผักเครื่องเคียงของเรา
เอาอีก พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอละเท่ากันเนาะ
อืม
เอาน้ำมาลวกก่อนผักตัวนี้นะ
ทอดที่มันจะเป็นอะไรไปทอดเลย ผักหมุนได้ปะ
มันก็คือ
ได้แล้วว่ะ
ผักหมุนเราจะกลืนง่าย อ้าว โอเคดีป่ะ
อืมโทรไลน์อะไรนะ ไม่มีตอนโทรนี่นะ
ใช่ก็ที่เรื่องพักเลย เอา เอามีด อ่ะใช่เลยอ่ะ ผงน้ำมาลวกอ่ะ ผงน้ำมาลวกเท่า
สวยถูกก่อนมั้ง แต่ละมีจะตอนโทรนะทุกคนยันหาอัน หาตอนเท่าไปเห็นอยู่ ซื้อโทรแบบจุกๆเลยนะได้โทรแล้วก็
ใส่น้ำมันด้วยเนาะ เพราะว่าเราซื้อโทซื้อผักมันก็
อืม
เหนียวอุดตุดอยู่ ถั่วค่ะ
อบไว้ให้มันสุก
อืม
ๆยังโทรเขียวทั้งโทรดำนะทุกคน
เอาเกลือมาให้หน่อย
ซื้อสีดำนะมันจะแบบตัดกับอันโทและตัดกับเท่าเพราะว่าเท่าสีเขียวดิ
ยันเขียวหมดเลยเนาะ
เออ เพราะเธอมีตอนสีดำเนี่ย
เอามาคิดอันนี้นะบัดนี้ มีมาคิดดิบจีละ
ถ้าซอยมดนี่สิมันเต็มถ้วยของโถนี่
มีขอบคุณเลยนะ
พอบ่
เอาอีกเลย
หมดนี่บ่
อืม
มาละ แต่ละสูตรเฮามีแต่ยำโถคำเนื้อคำนั้นเลย
อืม ปลาทุกคน แซ่บ ของโปรดของนิ่มทุกคน ก็คือลาบเทา โทรศัพท์ได้กว่าของจิริจิริอยู่โทรศัพท์กัน
อืม
เด้นี่นี่นี่ เพื่อกับแทบตา
อืม กิโลโห
ตำหุ่งก็ทุกคน คอยยางคอยยาง โอ้ยไอ้ตำแบบบีเพชร
พูดเลยทั้งลาบเทาทั้งตำบักหุ่งทุกคนในมื้อนี้นะ
ครบสุด อ้าวพระเจ้าสุดที่โทรลาย
หลายเมนูขนาดเนาะ มีแต่เมนูเจ็บท้องทั้งหมด ลาบเทานี่ก็เจ็บกระเพาะเลยทุกคน เขาว่าคันเพื่อจะรู้ว่าเจ็บกระเพาะหรือบิเป็นกระเพาะหรือบิเป็นนะทุกคน กินลาบเทาลองเบิ่ง
แซ่บแจ่วจาง
กินเข้าไปนี่สิฮู้โลด
อ่ะใส่ขึ้นนี่พริกหนึ่ง ไม่ชอบเลยนะ
มือสั่น
ผักกระส้มตัว
หอมมะนาวดิ หอมมะนาว
เมื่อปีที่เราไม่ได้ไปเล่นน้ำแกงเลย
ตีน้ำเสีย เออมีน้ำเสียเลยเนาะ
หนาว
<laughs> ถ้าไปตั้งแต่สะท้อนเนาะ จึกอันนั้นมีเห็นเสียหึงนะแต่ละเป็นตะอาบเนาะยามนี้นะ
ยก
น้ำใสๆนะ
น้ำใสแต่คณะคาดว่าเขาเป็นอ้าปี
พูดบอก
เอาควายแมบดิบังคับไปงไปควาย เห็นดวงบ้างไหม
น้ำคาดหวังนะแบบอันบ่อนแห้งบ่อนมีแห้งนะบอกเป็นน้องเป็นน้อง
อืม คุณคะ เป็นถ้วยเห็นบุญ
จักมือก่อนเนาะฮ้อนๆก่อนจะไปหาลิ้นน้ำซีอันน้ำซีไปสระผม
สระผมน้ำธรรมชาตินะมอน
อืม
เขาบอกได้ คันฉันสระแล้วไม่มอนเลย
อันนี้มันน้ำฝนไปคือคล้ายๆคือมีรอดในเขาก็เอาสบู่แล้วก็เอาล้างน้ำฝนแล้วมันนานรอดนั่นแหละ
อืม อืม อืมทุกคนโหคือแบบจุกๆมันยังค่อยมัก
อืมต้องเชื่อหลายแบบสูตรเท่าเราก็แบบตักคำเลิกอะหูต้นน้ำต้นโฮซิเคอร์มันสิแซ่บเนาะมันหอมหอมโฮซิเคอร์
คือโหคือ สเปคเลยได้ไหมนะ
มักแห้งแบบ อันเมนูที่เสิร์ฟโฮซิเคอร์หลายๆนะ แต่เมนูที่ใช้โฮซิเคอร์แต่เสิร์ฟหลายๆนั่นนะ
ตอนยังน้อยทุกคนป้าได้ลูกละ เฮาไปลิ้นเที่ยวกินข้าวแต่ว่าป้าน่ะคาร่ำทุกคนก็เลยจำแจ่วกินกับนี่แล้วก็ป้าก็โซนกินน้ำแล้วก็เฮากินแล้วก็ติดใจแล้วเนาะ
เออ แซ่บอันนี้เออแบบตำใจมาคิดแดงๆนะทุกคนมาคิดซุกอะนะ ตำแล้วก็เสิร์ฟเกลือเป็นโนธรรมดาเนาะ
แล้วก็จำแล้วก็กัดเฮา
แล้วก็จำแล้วก็กัดโฮซิเคอร์ที่เฮาโอ้แบบ
ฟิน
แซ่บแห้ง แล้วค่อยก็
แล้วก็เฮา กินโฮจิเคอร์มาเลย
เออแล้วค่อยก็ติดใจ มาเพื่อนแล้วก็เขาอยากกินข้าวแห้งแบบพอมีกินนะทุกคนค่อยก็ลองกินกับอันนี้ลองเบิ่งนะทุกคน
แซ่บ
แซ่บแบบจำแจ่วแล้วกันหูซิเคอร์เฮานำนะ
เอาหอยไหม
แป๊บนึงก็ลงก่อนค่ะ
ถูกพร้อมเดี๋ยว ทุกคน สูตรกินแบบเพียวๆนะจ๊ะมัสสะเถานะคะ
คือชาเขียวนี่เนาะ
อืม
เอาเท่านี่ไปปั้นไอ้ชาเขียวไปเลยสีดำชาเขียว เอาชาเขียวเส้นละนึงแล้วก็เท่าเส้นละลาย
มีประโยชน์บนนะเถานะ
ใช่ มีประโยชน์ล่ะกินแล้วก็เจ็บกระเพาะอันนี้ประโยชน์มันก็คือแบบ คือคนเฮาหูว่าเจ็บกระเพาะ
หรอ
อืม
แต่ฮู้แล้วยังกินอยู่นะคนเราอะ ตำหุ่งทุกคน ไอ้มากิน
จำหูช้ำคำก็เนาะ
เงินสำคัญคำนะ
นั่นแหละสำคัญ ดึกกับซ้ำดึก อยากกินเมี่ยงมาเด้อทุกคนเอ้ยเห็นกันเคยเห็นคนที่เคยนะ
ฮะ
ไม่ได้กินเมี่ยงมาเด้อแต่หึงไม่ได้กินเมี่ยงเลยนะ อยากกินเมี่ยงมากกันมาเด้อมากกระหินนะทุกคน
โอแห่
เออ
กับงา
เออเยอะว่ามาละ
เดือนหน้านี่เดือนฮือนี่ ได้กินแน่นอน
โอ้ พักกันทุกคนเอ้ย ล้นถ้วยละกลายว่าเต็มอีกมันจะล้นละ นี่
ทุกคน
มาหมูกันเลยเป๊ก
บอกเลยว่าซิมกับน้อง
เชฟอะการตำบักหุ่งกันนะทุกคน เชฟเท่าเขากะ ธุรกิจไอ้คอนอันธุรกิจสีเทาแล้วนี่สีเทาเลยทุกคน
ดีแล้วอันนี้มันสีเขียวนะจ๊ะ
เท่า สีเทา
ก็ใช่เพื่อไปแลกหน่อยนึง
คนละเท่า อือแซ่บ
เพื่อไปแลกอันนี้ฮอตบ้ง
แซ่บอะไรนึง แบบมันมีซื้อไปได้หลายเกินไปนะ
มาเลยจ้าเครื่องเคียง
เอาเสื้อได้ เพื่อละอันนั้นนะ โคโค่มากินนะ
มาไปต้องเชื่อมาคิดก่อน
นี่ทุกคนเอาหอยลงไปเสื้อเลย
ไปเลย
นี่อะไรเสื้อละ
ก็ซิมกันเด้อ
ชิมไปละ ยังค่ะเลย
ของมักเนาะ
มาข้าวคั่วข้าวคั่ว
ทำก็ได้ลงคอ
เอ้าข้าวคั่วหมด เป็นยูทูบอย่างถั่ว พอดีเลยทุกคนข้าวคั่วกะ มา โอ้ยจับมันเลย
โอ้ยให้ลูกเล็กกันที่ลง เอาหอยลงแล้วบ่
ลงแล้วนี่ทุกคนพักล้นถ้วยของเรา นี่อู้
โอ้ยคือเน้นๆ
ปอด โถเน้นเน้น เน้นโถไม่โถเน้นเน้นเนาะทุกคนเน้นโถ
นี่ทุกคน เบิ่งเครื่องนะ เครื่องแน่น แต่หอยบนแน่นไปเลยมัน
หอมดิ หอมโอชิคือเลยทุกคนไงแต่แซ่บบ่ทุกคน นี่
ต้องเสิร์ฟโถเลยทุกคน หันมี
สิบคำที่สองแล้วมันยังมีรสชาติเออ
คำที่สามอะไรนะ ชิบได้เลยครับทีหนึ่ง
อืม
ไปเลย
อืม
เฮ้ยคน
อ่ะตักไปเลย
นั่นหัวกระเทียมเนี่ย หัวกระเทียมนั่นเลย หัวสเครอทุกคน
พอแล้ว
เอาไว้ก่อนทุกคน
ตำมะฮุงน้องเปียงค่ะทุกคนอุ้ยคุณเสือโถอีกแล้วทุกคน
แมน
มากินข้าว มาทุกคนลงมือกันเลยทุกคน
คนทุกคนเข้าแรง
แกมีฮ้อน ลาบมีฮ้อน
หอม
นี่ต้นหอยทุกคน ต้นโท มาเด้อทุกคนกินข้าวแรงกับลาบเทา
ก็คุณจะคือ พอก็
รักคำเลือกอะ
คุยเลย
ในยามโอ้ยคือ
เลยทุกคน
สิบเบิ่ง สิบเบิ่งตำ ตำตำตำหุ่ง
ไม่ใช่เป็นยัง
ตั้งชัวตำแตง อืม
ใช่ป่ะ
อืม
ไปแบบนั้นค่ะ
นี่แซ่บสลายไปแซ่บกับแซ่บ
แช่ตำหุ่ง
แซ่บ อืม
นี่เลยมัน นี่ตอนหัวจะคืออะไรมัน
นี่ดูบอก มาตัวช่วยนะพ่อพ่อพ่อเอาอีกคนนึง มาเลยทุกคนหลับเห่า
ตอนหอย อ่ะเอาข้าวตอน
Thank you มึงเนี่ยทุกคนขอโทษใจดี
ตาตาย